แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ โจรเมืองแพร่เหิมยกทีมขโมยตัดเหล็กเรือบรรทุกทรายหนักหลายตัน แก๊งคนร้ายขโมยตัดเรือขนทรายของท่าทรายวินัยทั้งลำ ริมตลิ่งแม่น้ำยม บังเอิญคนงานของสจ.บ้านติดลำน้ำยม พบเห็นแอบถ่ายรูปรถกระบะสี่คัน ขนคนงานตัดเหล็ก หกถึงเจ็ด คน ลักตัดเหล็กเรือไว้ได้ เตรียมสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตำรวจสภ.เมืองแพร่ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายขโมยตัดเหล็กของเรือขนทรายของท่าทรายวินัยแพร่ ที่ผูกไว้ริมฝั่งลำน้ำยม บ้านมหาโพธิ์ ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ให้พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบหาร่องรอยของคนร้ายหลังรับแจ้ง
ฮะ
ทางตำรวจสภ.เมืองแพร่ได้ประสานตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ และพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยนายรุ่งโรจน์กุมรำ เจ้าของเรือท่าทรายวินัยแพร่รุดไปที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบริเวณริมน้ำยมใกล้กับสะพานข้ามลำน้ำยมบ้านมหาโพธิ์ ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ และเป็นบริเวณตลิ่งน้ำยมติดบ้านพักของนายสาโรจน์สุภสิริ อดีตสจ.แพร่ บริเวณริมตลิ่งมีเรือบรรทุกทรายขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยเหล็กทั้งลำ มีขนาด หกสิบสี่ ตัน จอดเกยตื้นอยู่
เดี๋ยวมันถูกซ้ายเหรอ
พบว่าบริเวณท้ายเรือตอนกลางเรือและหัวเรือ
ใครมาเจอเนี่ยโม ใครมาเจอ
มีการตัดเรือโดยใช้แก๊สตัดออกเป็นชิ้นส่วน เป็นแผ่นๆจำนวนหลายสิบแผ่น แต่ผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปก่อน ทางพนักงานสอบสวนจึงได้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามคนงานสวนของนายสาโรจน์สุภสิริ อดีตสจ.
ขอซื้อพี่โมก็บอกว่าต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อนต้องผ่านที่เขาเจ้าของบ้านเขา
อำเภอเมืองแพร่ทราบว่า มีคนร้ายประมาณหกถึงเจ็ดคน มาพร้อมกับรถยนต์ปิกอัพจำนวนสี่
ก็ขโมยตัดเลยดิ
คัน ที่ขนเอาช่างตัดเหล็ก
เจ้าของเนี่ยคือเจ้าของพี่โมท่าทรายวินัยคือเจ้าของเรือคนนี้แต่ว่า
ที่ใช้ถังแก๊สตัดมาลักตัดเรือ
บ้าน
โดยที่คนร้ายได้เดินลัดตลิ่งลำน้ำยมโดยไม่เกรงกลัวผู้ใดและลักตัดเหล็กเรือกลางวันแสกๆอีกด้วย
สจสาโรจน์เนี่ยคือ เอามาฝากไว้เฉยตรง ท่าน้ำ ใช่
ตนเองจึงได้แอบถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน จนกระทั่งมารู้ว่าเป็นพวกคนร้ายที่เข้ามาขโมยตัดเหล็กไปขาย เพราะในระยะนี้เหล็กมีราคาแพง มีการรับซื้อถึงกิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาทกันเลยทีเดียว
โจรแพร่เหิมนะ
จึงได้แจ้งให้เจ้าของเรือทราบ ทางด้านนายรุ่งโรจน์กุมรำ เจ้าของเรือท่าทรายวินัยแพร่ได้กล่าวว่า เรือเหล็กที่ใช้บรรทุกทรายมากถึง หกสิบห้า ตัน ในช่วงนี้น้ำยมหลาก
อ๋อหญ้าหญ้าที่
ไหลมาติดเกยตื้นที่ตลิ่ง
วางทับเหล็ก บนรถอ่ะ
อ๋อ
ใกล้กับสะพานข้ามลำน้ำยมบ้านมหาโพธิ์
เป็นคนหันเลยเหรอ
และได้ชักลากมาเก็บไว้ที่ริมตลิ่งด้านข้างบ้านพักของอดีตสจ.แพร่
คนเป็นแปลงโ
ทำให้ช่วงน้ำแห้ง แก๊งคนร้ายคงหมายตาเอาไว้
แปลงตัวยังไง
เพื่อจะมาลักตัดเหล็กไปขาย
บอกแฝงเล่นนะเล่นดิบๆแหละ
ดิบๆนี่แหละ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เกิดสงครามรัสเซีย
งานฐานขนาดนั้นเลย
ครับ
ยูเครน ทำให้เหล็กขาดแคลนและมีราคาแพง จึงทำให้คนร้ายยกแก๊งทำกันเป็น
ข้างหลังมันไหนนะ
ไอ้นี่รถเปล่าไอ้นี่คนพามาตัดเนี่ยรถขาวเนี่ย
ขบวนการ ใช้รถกระบะขนคนงานมาถึงสี่คันดังกล่าว นี่ขนาดอยู่ใน
ลดไปแล้วนะครับ
ครับ
พื้นที่อดีตสจ.คนร้ายยังกล้ามาขโมยไปได้
ประมาณรถประมาณกี่คัน
เมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นหลัก
สี่คัน
คน
ฐานและมีภาพรถยนต์ของคนร้ายที่ขนคนงานมาตัดเหล็กในที่เกิดเหตุ
คนก็ประมาณเจ็ดแปดคนอ่ะ เนี่ยวีโก้คันนึง
ที่คนงานของสจ.ถ่ายรูปไว้ได้เป็นข้อมูล
ก็ไอ้พวกที่
ตำรวจพอจะรู้แก๊งคนร้ายรายนี้แล้วและจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อ
ที่โทรหาสจสาโรจน์คือคนบ้านแม่ยางเปรี้ยว
พยายามเปรี้ยวมียางปลา
ไปค่ะ
คือขออนุญาตเข้าไหม
เขาเขาถามเฉย
เนี่ยฮะเต็มลำ
เพราะว่ามันมีเหล็กไอ้นั่นขายไง
เกือบหมื่นนะพี่นะท่อนนั้นน่ะ เหล็กมาทำหางเสือ มันคือหางเสือไงตัว
ก็ มันบอกว่ามันขายมีคนมาขายโลละเก้าบาทมันรีบมาซื้อไอ้ที่มันมาเอาอ่ะ ไอ้คนที่